ทีนี้เราก็จะมาอ่าน
สาธนะเจ็ด สาธนะคือช่องทางสร้างคำศัพท์ประเภทกิจทั้งสามขั้นตอนนั้น โดยรวมธาตุเข้ากับปัจจัยให้เป็นคำนาม ถูกกำหนดด้วยอรรถของวิภัตตินาม เรียกว่าสาธนะมีเจ็ดข้อ คือ หนึ่ง กัตตุสาธนะ ผู้กระทำด้วยตนเองหรือให้ผู้อื่นกระทำในอรรถของปฐมาวิภัตติและตติยาวิภัตติ รูปสำเร็จเป็นกัตตุกาลกะ และเหตุกัตตุกาลกะ แปลว่าผู้เป็นต้น เช่น พุชฌตีติ พุทโธ ผู้ตรัสรู้ชื่อว่าพระพุทธเจ้า ทัทาตีติ ทายโก ผู้ให้ชื่อว่าทายก สอง กัมมสาธนะ ผู้ถูกกระทำในอรรถของปฐมาวิภัตติและทุติยาวิภัตติ รูปสำเร็จเป็นกัมมะและเหตุกัมมะ แปลว่าผู้ถูก ผู้อันเขา ผู้ที่เขาเป็นต้น เช่น มาตาปิตูหิ ทะลียตีติทีตา ผู้ที่มารดาบิดาประคับประคอง ชื่อว่าธิดา เตนะสุยะเตติ โสตโพ โอวาโท โอวาทอันเขาควรฟังชื่อว่าโสตพะ สาม ภาวะสาธนะ สักว่าเป็นอรรถของธาตุหรือภาวะตามปกติ ในอรรถของปฐมาวิภัตติสำเร็จรูปสำเร็จเป็นภาวะ แปลว่าการความเป็นต้น เช่น จัชเต จะชนังวา จาโค การสละชื่อว่าจาคะ ลัชเต ละชนังวาลาโค ความกำหนัดชื่อว่าราคะ
อันนี้แยกนะ จะวิเคราะห์ว่าจัชเตราโคก็ได้ หรือจะวิเคราะห์ว่าจัชนังราโคก็ได้ เพียงแต่ว่าเอามาใส่รวมกันให้เห็นมันเป็นสองอย่างเท่านั้นเอง ต่อไป
สี่ กรณสาธนะ เป็นเครื่องช่วยทำกิริยา ในอรรถตติยาวิภัตติ รูปสำเร็จเป็นกรณะ แปลว่าเป็นเครื่อง เป็นเครื่องช่วย เป็นต้น เช่น วิเนติ เอเตนาติ วินโย ธรรมเป็นเครื่องแนะนำจึงชื่อว่าวินัย ปัจฉเต อเนนาติปาโท เท้าเป็นเครื่องช่วยไป จึงชื่อว่าบาท ห้า สัมปทานะสาธนะ ผู้รับจากกิริยาในอรรถจตุถีวิภัตติรูปสำเร็จเป็นสัมปทานะ แปลว่าผู้รับเป็นต้น เช่น สัมมาปกาเลนะทธาติอัสสาติสัมปทานัง ผู้รับสิ่งที่เขาให้ทุกประการชื่อว่าสัมปทานะ หก อปาทานะสาธนะ เขตที่ถูกละทิ้งไปในอรรถปัญจมีวิภัตติรูปสำเร็จเป็นอปาทานะ แปลว่าสถานที่เขตแดนเป็นต้น เช่น ปะภวติ เอตัสมาติ ปะภะโว สถานที่เริ่มต้นชื่อว่าปะภวะ เขตเริ่มต้น เจ็ด อธิกรณะสาธนะ สถานที่หรือกาลเวลาของกิริยาในอรรถสัตตมีวิภัตติรูปสำเร็จเป็นโอกาสะที่ว่าง ภุมมะที่อยู่ประจำ อธิกรณะที่ตั้ง อาธาระที่รองรับ แปลว่าเป็นสถานที่เป็นเวลาเป็นต้น เช่น สยติ เอถาติสยนัง ที่เป็นที่นอนจึงชื่อว่าสยนะเป็นที่นอน ระมติ เอถาติรัตติ เวลาที่เขายินดี ชื่อว่า ราตรีเป็นเวลายินดี
อ่า